หมายเลขที่ออกคือ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ห้าศูนย์แปดสองศูนย์สาม
ฉันถูกรางวัลที่หนึ่ง
พ่อว่าไงนะ
พ่อถูกรางวัลที่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่งเลยเหรอ
<laughs> ใช่แล้ว
รางวัลที่หนึ่งจริงด้วยอ่ะฉันจะเป็นคนรวยแล้วฉันจะเป็นคนรวยแล้วทำตัวเป็นคนรวยไม่ถูกเลยอ่ะ ต้องไปแต่งหน้าใหม่ติดขนตาปลอมใหม่แต่งตัวใหม่ใช่ไหม <laughs> พ่อเดี๋ยวหนูจะเอาหวยไปเนี้ยไปขึ้นเงินให้พ่อเองนะ
นี่ ฉันต่างหากที่จะเอาเงินไปขึ้นให้พ่ออ่ะเงินเนี่ยต้องเป็นของฉัน
อย่าเพิ่งทะเลาะกันลูก
เอามาเดี๋ยวนี้นะฉันจะเอาไปขึ้นเงินเองมันเป็นของฉันเอามา มาเดี๋ยวนี้นะไอ้หวยใบนี้ต้องเป็นของฉันฉันจะไปขึ้นเงินเอง
ไม่
อีดาวแกพูดแบบนี้กับฉันได้ไงฮะ
จะเล่นแบบนี้ใช่ไหมได้ นี่
โอ๊ย ไอ้ดาวจะทำอะไรกู คนตากู อีดาว
อย่าเพิ่งตีกัน
แก นี่ผมฉันยิ่งน้อยๆอยู่นะ
แกเริ่มก่อนนะแกนั่นเป็นน้องกูนะเว้ย
ช่วยหยิบยาให้พ่อก่อน
นี่ออกมานะ หวยต้องเป็นของฉัน พ่อ
พ่อ พ่อ เป็นไรอะพ่อ
พ่อเสียแล้ว พ่อจ๋า พ่อ พ่อ พ่อเสียแล้วจ้า
พ่อเสียแล้วทีนี้กูอะก็ไม่ต้องมีภาลงภาระแล้ว <laughs> ไม่ต้องเลี้ยงใคร
แถมเราเนี่ยยังได้รางวัลที่หนึ่งมาอีกด้วย
ปิ๊ง
ไปกันเถอะ
ไปขึ้นเงิน